การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังจะมาถึงหรือเปล่าครับ
ภาพที่บิตคอยน์จะไปถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เปลี่ยนชีวิตคนไปเลยเนี่ย มันใกล้แค่ไหนกัน
วันนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นไปได้จริงไหม
แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่ขับเคลื่อนการคาดการณ์ราคาสูงลิ่วขนาดนี้
รวมถึงท่าทีของผู้บริหาร Ripple คุณ Brad Garlinghouse ที่ดูแบบว่า สบายๆ นะ ท่ามกลางเรื่องใหญ่ๆ พวกนี้
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คือทำความเข้าใจมุมมองของคนสำคัญสำคัญ สถานการณ์ตอนนี้ แล้วก็แนวโน้มที่ต้องจับตา
เริ่มที่ Brad Garlinghouse ก่อนเลย ท่าทีสบายๆ ของเขานี่มันยังไงนะ
การที่เขาไปสนับสนุนกิจกรรมภายนอกอย่างทีมฟุตบอลแคนซัสเนี่ย มันส่งสัญญาณบางอย่าง
เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในสถานการณ์ปัจจุบันหรืออนาคตอะไรแบบนั้น
น่าคิดนะ เหมือนว่าเรื่องหนักๆบางอย่างมันผ่านไปแล้ว
และที่เขายอมรับว่าไม่ได้ถือแค่ XRP ล่ะ มีทั้ง Bitcoin Ethereum สินทรัพย์อื่น ๆ ด้วย
การกระจายการลงทุนแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ก็คือมันสะท้อนว่าเขามองภาพรวมตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่กว่าแค่ XRP นะ
ใช่ สอดคล้องกับไอเดียที่ว่าตลาดทั้งหมดกำลังจะโตครั้งใหญ่
เขาคงมองว่าตัวท็อปๆหลายตัวมีแววไปได้หมด ไม่ใช่แค่ตัวที่เขาบริหารอยู่
ซึ่งก็โยงมาถึงเรื่องที่ร้อนที่สุดตอนนี้เลย บิตคอยน์หนึ่งล้านดอลลาร์
เอริก ทรัมป์นี่ถึงกับบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะไปถึงจุดนั้น
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียว
มีใครอีกบ้างนะที่มองคล้ายๆกัน
ก็มีแคสซี่วูดจาก ARK Invest นี่มองไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบ
ไมเคิลเซเลอร์ก็บอกว่าถ้า Wall Street ถือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถึงล้านได้
โรเบิร์ต คิโยซากิ คนเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ก็มองเป้าล้านดอลลาร์ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน
ทอมลีจาก Fundstrat ก็มองบวกมาก
การที่คนจากหลายวงการ ทั้งนักลงทุน นักเทคโนโลยี นักวิเคราะห์ ออกมาพูดทางเดียวกันแบบนี้
ๆ มันน่าสนใจว่าทำไมถึงเชื่อว่าเป้าที่ดูเหมือนไกลมากๆนี้ มันจะเป็นไปได้
ปัจจัยพื้นฐานที่สุดเลยก็คือเรื่องอุปทาน จำนวนเหรียญมันมีจำกัด
ถูกต้อง Bitcoin มีเพดานสูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ สร้างเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว
มันเลยมีคุณสมบัติคล้ายๆทองคำแต่เป็นในโลกดิจิทัล
ต้านทานเงินเฟ้อได้ ต่างจากเงินทั่วไปที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ
พอความต้องการเพิ่ม แต่มูลค่าก็น่าจะสูงขึ้นตาม
แล้วเรื่องการยอมรับจากสถาบันใหญ่ๆล่ะครับ อันนี้ก็สำคัญ
สำคัญมากค่ะ การมี Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในอเมริกาเนี่ย
มันเหมือนเปิดประตูให้การลงทุนง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ กองทุนพวกนี้มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อม โลกการเงินเดิมกับสินทรัพย์ดิจิทัล
ทำให้สถาบันหรือนักลงทุนทั่วไปเข้าถึงบิตคอยน์ได้สะดวกขึ้น
ตัวเลขกลางปี สองพันยี่สิบห้า ก็ชัดนะ กองทุนในสหรัฐเงินไหลเข้าสุทธิ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์
อันนี้สร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็เพิ่มความต้องการในตลาดได้เยอะเลย
แล้วจำนวนผู้ใช้งานตอนนี้ล่ะ ที่ประมาณว่ามี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลก หรือ ห้าร้อย กว่าล้านคน
ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา
บอกว่ามันยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมหาศาลเลยค่ะ
ลองนึกดูว่าถ้าเพิ่มไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความต้องการมันจะเพิ่มขนาดไหน
มันก็จะมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วย
FOMO ความกลัวตกรถ
ใช่เลยค่ะ ความรู้สึกกังวลว่าจะพลาดโอกาสทำกำไรใหญ่ๆ ถ้าไม่รีบเข้า
อันนี้เป็นกลไกเร่งราคาได้เร็วเลยนะ
พอคนแห่เข้ามาซื้อเพราะกลัวพลาด บวกกับบทบาทของบิตคอยน์ที่เป็นเหมือนเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อด้วย
ซึ่งตอนนี้สำคัญมากในภาวะที่หลายประเทศเจอแรงกดดันเงินเฟ้อ
ปัจจัยพวกนี้มันส่งเสริมกันหมดเลย
ถ้ามองในมุมเทคนิคล่ะครับ กราฟราคาบอกอะไรบ้าง กับเป้า หนึ่ง ล้านดอลลาร์
มีการมองแนวต้านทางเทคนิคคือระดับราคาที่ปกติจะมีแรงขายออกมาเยอะ
การประเมินก็ชี้ว่าระดับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันก็อยู่ในขอบเขตที่เป็นไปได้ทางกราฟนะ
แต่ก็ต้องผ่านแนวต้านสำคัญช่วงครึ่งล้านดอลลาร์ไปให้ได้ก่อน
แล้วถ้าบิตคอยน์ไปถึงขนาดนั้นจริง ๆ ผลกระทบมันจะเป็นยังไงครับ มันจะดีต่อเหรียญอื่น ๆ อย่าง XRP ด้วยไหม
แน่นอนค่ะ ถ้าบิตคอยน์พุ่งสูง สภาพคล่องมหาศาลมันจะไหลเข้ามาในระบบนิเวศคริปโตทั้งหมดเลย
ไม่ใช่แค่บิตคอยน์ตัวเดียว
ใช่ เหรียญอื่น ๆ ที่มีพื้นฐานดี มีศักยภาพก็จะได้รับผลดีไปด้วย ซึ่งก็รวมถึง XRP
มาที่ XRP บ้าง การโตของ Bitcoin ก็ช่วยหนุนอยู่แล้ว แต่มีคนพูดว่า XRP เองเนี่ย มีศักยภาพให้ ROI สูงกว่า Bitcoin ด้วยซ้ำ เพราะอะไร
เหตุผลหลักก็น่าจะเป็นเรื่องประโยชน์ใช้สอย หรือ utility ที่มันชัดเจนกว่า
Bitcoin ถูกมองเป็นทองคำดิจิตอล เป็นสินทรัพย์เก็บมูลค่า
แต่ XRP ถูกออกแบบมาแก้ปัญหาโอนเงินข้ามประเทศโดยตรง เน้นเร็ว ถูก มีประสิทธิภาพ
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของระบบการเงินปัจจุบันเลยนะ
ใช่ ถ้า Ripple ทำให้ XRP ถูกใช้ในระบบธนาคาร สถาบันการเงินทั่วโลกได้จริง ๆ เนี่ย ศักยภาพการเติบโตมันจะสูงมากเทียบกับราคาตอนนี้
เลยเป็นที่มาว่าทำไมคาดการณ์ ROI สูงกว่า
แต่การจะไปถึงจุดนั้นมันก็ต้องมีเงื่อนไขสำคัญ
อย่างเช่น
การยอมรับในวงกว้างทั่วโลก ทั้งจากสถาบันและผู้ใช้งานทั่วไป
แล้วก็ความชัดเจนเรื่องกฎระเบียบด้วย อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ซึ่ง Ripple ก็สู้เรื่องนี้มาตลอด ท่าทีที่ดูมั่นใจของการลิงเฮาส์ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความคืบหน้าเรื่องพวกนี้แหละ
กลับมาดูภาพรวมตลาดนิดหนึ่งครับ เรื่องวงจร สี่ ปีของ Bitcoin ที่เถียงกันว่ายังมีอยู่ไหม
ทอมลีมองว่าวงจรนี้จบไปแล้ว
วงจร สี่ ปีนี้ปกติมันเกี่ยวกับ halving ใช่ไหมครับ ที่เหรียญใหม่เข้าระบบน้อยลงครึ่งหนึ่งทุก สี่ ปี
ใช่ค่ะ ซึ่งในอดีตมันก็ส่งผลต่อราคา ทอมลีเชื่อว่าพอมีสถาบันเข้ามา มี Spot อี ที เอฟ มันเปลี่ยนเกมไปแล้ว วงจรเดิมเลยจบ
แต่ก็มีคนเห็นต่าง
มีค่ะ มีมุมมองว่าวงจรยังอยู่ แต่พฤติกรรมราคาอาจเปลี่ยนไป
โดยเฉพาะถ้าบิตคอยน์ขึ้นต่อๆไปถึงปีหน้า คนอาจจะเข้าใจผิดว่าวงจรจบ
แล้วพอถึงจุดที่ตลาดปรับฐานแรงๆตามวงจรเดิมที่ซ่อนอยู่ ก็อาจจะเจอความผันผวนแบบไม่คาดคิดได้
ปัจจัยสำคัญก็คือการที่สถาบันเข้ามาถือยาวๆแบบนี้ มันไม่เคยมีในรอบก่อนๆ
มันอาจจะยืดตลาดขาขึ้น หรือทำให้ปรับฐานเบาลง แต่จะลบวงจรไปเลยไหม อันนี้ต้องดูกันยาวๆ
อีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือที่เอริกทรัมป์บอกว่าเป็นไปได้สูงมากที่ประเทศหนึ่งแอบซื้อบิตคอยน์ไปเยอะถึง สองแสน เหรียญ
มูลค่ากว่า สองจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์เลยนะ โดยที่ไม่เปิดเผยตัวตน
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี้ถือเป็นสัญญาณที่แรงมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ มันบอกถึงความเชื่อมั่นระดับสูงสุดต่ออนาคตบิตคอยน์เลย
แล้วก็ยืนยันแนวโน้มที่ว่าองค์กรใหญ่หรือแม้แต่ระดับประเทศกำลังแอบเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลกันเงียบ
ทำไมต้องเงียบๆล่ะ
ๆ การซื้อปริมาณมหาศาลขนาดนั้น ถ้าเปิดเผยออกมา ราคาคงพุ่งแรงทันที
ทำให้ต้นทุนการซื้อสูงขึ้นมาก การทำเงียบๆก็ช่วยให้เก็บของได้ในราคาที่ต้องการ
แล้วก็ไม่ส่งสัญญาณให้คู่แข่งรู้ตัวด้วย เป็นเรื่องกลยุทธ์
ปัจจัยจากโลกการเงินเดิมๆ อย่างนโยบายการเงินก็ดูจะมีผลเหมือนกันนะ
มีการคาดการณ์ว่าถ้ามีการใช้ คิว อี อีกในอนาคต มันจะยิ่งดีต่อราคาสินทรัพย์ดิจิทัล
คิว อี ก็คือการที่ธนาคารกลางอัดฉีดเงินเข้าระบบ ส่วนใหญ่ก็ผ่านการซื้อพันธบัตรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ผลคือปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มขึ้น ค่าเงินก็มีแนวโน้มลดลง
นักลงทุนก็เลยมองหาสินทรัพย์ทางเลือกที่มีอุปทานจำกัดอย่างบิตคอยน์เพื่อรักษาความมั่งคั่ง
การคาดว่าจะมี คิว อี อีก ก็เลยถูกมองว่าเป็นปัจจัยบวกต่อราคาบิตคอยน์
มีการมองไปไกลถึงขั้นว่า ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเองก็อาจจะเข้ามาซื้อบิตคอยน์ในอนาคต
แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนขนาดนั้น
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพการแข่งขันระดับโลกที่เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ
เหมือนเป็นการวิ่งแข่งกันเลย ที่ทุกฝ่ายต่างเร่งพัฒนาแล้วก็ยอมรับเทคโนโลยีคริปโต
ถูกต้องค่ะ การแข่งนี้มีทั้งระดับผู้นำประเทศ ทั้งภาคเอกชน
มีการพูดถึงแผนเอาพลังงานส่วนเกินจากเมืองใหญ่มาขุดบิตคอยน์
หรือการที่บางประเทศแอบเก็บบิตคอยน์จำนวนมหาศาล
แสดงว่านี่ไม่ใช่เรื่องของนักลงทุนรายย่อยแล้ว แต่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์ระดับโลก
การจัดสรรพลังงานเพื่อขุดก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งนี้ด้วย
แนวโน้มการเก็บแบบเงียบๆของรายใหญ่ ทั้งสถาบันทั้งอาจจะระดับประเทศ ดูเหมือนจะชัดขึ้นเรื่อยๆ
มันบอกว่าผู้เล่นที่มองการไกล มีทรัพยากรเยอะกำลังวางเดิมพันกับอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัล
เชื่อมั่นในระยะยาวแล้วก็กำลังเคลื่อนไหว เพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนที่ตลาดจะโตเต็มที่กว่านี้
การที่องค์กรใหญ่หรือแม้แต่ประเทศต่างๆ ทยอยเข้าซื้อบิตคอยน์อย่างเงียบๆแบบนี้ จะส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาและความเชื่อมั่นในระยะยาวอย่างไรบ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจให้ขบคิดกันต่อ
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับมุมมองและประเด็นน่าสนใจอื่นๆในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับ